กะตอนนี้อยู่ที่โรงเรียน วีระราชตรงสี่แยกโรงเรียนวีระราชเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเราจะไปกิน ร้านไก่ทอดนะครับร้านไก่ทอดแล้วก็เป็นข้าวหมกไก่อิสลามนะครับ หน้าตารสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยนะครับผม ทักทายหน่อยสิ
อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
<laughs> ครับผมนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกเนาะนี่ให้เบิ่งนะให้เบิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกนะโรงเรียนวีระราชนะครับถ้าเฮาเดินนะครับเอียงซ้ายนิดเดียวนะครับเอียงซ้ายนิดเดียวเนี่ยก็จะมีร้านไก่ทอดนะครับนี่ร้านนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูไก่ทอดก่อนเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวร้านเพิ่นจะว่า
เป็นข้าวหมกไก่
เป็นข้าวหมกไก่นะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไก่ที่อยู่ร้านเพิ่นนะครับเนี่ยก็จะมีน่องไก่นะครับมีอกไก่ นะครับมีปีกไก่โอ้น่ากินมากนะครับ ดูสิ ฉ่ำๆเลยนะครับ โอ้ น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ทอดนะครับแล้วก็จะมีน่องพร้อมตัวนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นโครงไก่นะครับอู้ เดี๋ยวให้ดูข้าวหมกไก่นะครับ อันนี้เหมือนมี2สาขาใช่ไหมมีข้างบนด้วยใช่ไหมครับ โอ้ดูสิ นี่ครับหน้าโรงพยาบาลด้วยให้ดูข้าวหมกไก่นะครับโอ้สีสันสดใสมากนะครับ ดูไกลๆเลย เหลืองแล้วก็หอมมากเลยนะครับ หอมมากเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมกลับมาถึงอยู่ที่ร้านแล้วนะครับตอนนี้ก็สั่ง เมนูไปเรียบร้อยนะครับสั่งเมนูไปเรียบร้อย รอจ่ายตังค์ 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 เท่าไหร่ครับ40 บาท40 บาทพอดีนะครับผม อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับข้าวหมกไก่ร้านนี้นะครับอย่างที่บอก เป็นร้านที่อยู่ข้างโรงเรียนวิรราชนะครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศร้านนะครับให้ดูบรรยากาศร้านเพิ่นร้านเพิ่นจะอยู่ข้างโรงเรียนวิรราชแล้วก็มีสาขาหนึ่งจะอยู่ข้างๆตลาดแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ ข้างๆโรงพยาบาลนะครับ ลูกค้าเยอะแล้วก็ประมาณบ่ายๆนะครับขายประมาณเริ่มจากเช้าขายประมาณบ่าย 2บ่ายโมงบ่าย 2นี่ก็ถือว่าหมดแล้วเพราะว่าคนมาซื้อหลายแล้วก็ลูกค้าประจำหลายนะครับเนี่ยครับ ให้ดู หน้าตาน่าทานมากนะครับ